รีวิวหม้อหุงข้าวใหม่ อันนี้อุ่นไว้ 43 ชั่วโมงแล้วมีจอแสดงผลบอกด้วยนะ ตึงตึง ว้าว ดูซิว่าแห้งติดก้นหม้อไหม ไม่แห้งเลย สุดยอด มันดีต่อใจมากๆเลยอ่ะ คุ้มค่าแก่การลงทุน จริงๆนะ แต่แอบหยดน้ำไปนิดนึง เพราะว่าคิดว่ากลัวมันจะแห้งไป สุดยอด ดูสภาพข้าวนะคะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ต้องโตชิบ้ารุ่นนี้เท่านั้นนะ